เรื่องหนึ่งวันนี้ที่อยู่ในความสนใจของคนทั่วโลกนะครับนะเป็นเรื่องที่ประเทศอังกฤษใช่ไหมฮะเรื่องของงานพระราชพิธี
เสกสมรส
เสกสมรสนะครับของเจ้าชายวิลเลียมกับนางสาวเคทมิดเดิลตันนะครับก็เป็นคู่รักบรรลือโลกอีกคู่หนึ่งนะก็เรื่องหวานๆอย่างนี้ให้พี่ไกด์เล่าให้ฟังแล้วกันนะ
เอาทำไม
<laughs> อ้าวก็ดูดู
วะเธอหวานไม่ได้ใช่ไหม
อ้าวก็ก็ก็เคยผ่านพิธีวิวาห์มาแล้วน่าจะพอจะทราบบรรยากาศแต่คงจะไม่เหมือนกับของเขาอะนะ
<laughs> อ่ะ อ่ะ โอ้โหคงต่างกัน
ครับ
กราวอ่ะไม่บอกอ่ะ <laughs> อ่ะมาเล่าเลยดีกว่าเจ้าหน้าที่ราชสำนักของอังกฤษนะคะก็เปิดเผยบอกว่าเจ้าชายวิลเลียมจะทรงฉลองพระองค์ชุดเครื่องแบบทหารในพระราชพิธีเสกสมรสกับนางสาวเคทมิดเดิลตันวันนี้นะคะเจ้าชายวิลเลียมก็ทรงได้รับแต่งตั้งเป็นนายทหารยศพันเอกแห่งหน่วยไอริชการ์ดนะคะอันนี้ก็เป็นหน่วยทหารราบเมื่อเดือนกุมภาพันธ์นะคะก็ได้รับแต่งตั้งเมื่อเดือนกุมภาพันธ์นี้เองฉลองพระองค์ก็จะเป็นเครื่องแบบสีแดงนะคะขณะที่ชุดเจ้าสาวของนางสาวมิดเดิลตันเนี่ยยังถูกเก็บเป็นความลับจนกว่าเธอจะปรากฏตัวที่มหาวิหารเวสต์มินสเตอร์แอบบีในกรุงลอนดอน
อืม อืม ครับ
ในพระราชพิธีก่อนเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาตามเวลาในไทยเล็กน้อยนะคะ
เอ่อจะเป็นชุดที่เจอตอนแรกพบหรือเปล่าที่ใส่เดินแบบที่อะไร
โอ้ไม่รู้เหมือนกันนี่เขาบอกว่าสมัยเจ้าหญิงไดอาน่านะบอกว่าพอปรากฏตัวปุ๊บอ่าดีไซเนอร์ที่อยู่ตามบ้านเนี่ยเขารีบก๊อปแบบอีกวันหนึ่งวางขายเลยนะ
<laughs> อ๋อ ครับ อ๋อเออมีความเป็นไปได้อยู่อย่างนี้
<laughs> เขาบอกว่า จับตากันมากเลยนะคะว่าชุดเจ้าสาวจะเป็นยังไง
และสมัยนี้มันยิ่งก๊อปง่ายด้วยนะฮะ
ถูกค่ะนะก็ต้องติดตามนะคะบอกว่าเจ้าชายแฮร์รี่พระอนุชาของเจ้าชายวิลเลียมซึ่งเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวเนี่ยก็จะฉลองพระองค์เครื่องแบบทหารของเหล่าทหารม้านะคะส่วนเจ้าฟ้าชายชาลพระบิดานี่จะทรงฉลองพระองค์เครื่องแบบทหารเรือนะคะอ่าแล้วก็ที่น่าสนใจเนี่ยก็คือพระธรรมรงค์ด้วยในพระราชพิธีนะคะ
ครับ ครับพระธรรมรงค์ก็คือแหวนเนี่ย
ค่ะอันนี้บอกว่าจะทำจากทองคำจากเวลที่สมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สองพระราชทานให้เจ้าชายวิลเลียมหลังจากเจ้าชายวิลเลียมและนางสาวมิดเดิลตันประกาศหมั้นในเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วโดยเจ้าชายแฮร์รี่จะเป็นผู้นำพระธรรมรงค์ไปยังมหาวิหารเวสต์มินสเตอร์เพื่อมอบให้แก่เจ้าบ่าวซึ่งจะสวมที่นิ้วของเจ้าสาวในงานพระราชพิธีนะคะ
ครับ ครับเรื่องเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายพี่ไกด์จัดไปเอาเรื่อง อากาศในที่นั้นจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจัดได้นะฮะนะก็ทางด้านสำนักอุตุนิยมวิทยาของอังกฤษก็รายงานว่ามีโอกาสที่จะเกิดฝนตกในกรุงลอนดอนเนี่ยประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยล่ะนะในวันนี้นะครับแล้วก็มีอุณหภูมิเฉลี่ยที่อยู่ที่ สิบแปด องศาเซลเซียสส่วน ขณะนี้ทางกรมสำนักอุตุนิยมวิทยาก็ยังไม่สามารถพยากรณ์ได้อย่างแม่นยำว่าจะตกในพื้นที่ใดเวลาใดนะครับก็จะต้องดูตามก็จะรายงานผ่านทางเว็บไซต์เป็นระยะระยะก็มีประชาชนนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากครับที่อยากจะมาดูอยากจะมาร่วมในพระราชพิธีนี้ก็เดินทางมาปักหลักตั้งเต็นท์จับจองพื้นที่ที่ดีที่สุดเพื่อชมขบวนรถม้า ที่นั่งของเจ้าชายวิลเลียมแล้วก็นางสาวเคทมิดเดิลตันนะครับบางคนก็บอกว่าไม่มีอะไรเลยที่จะหยุดยั้งพวกเขาได้ในการที่จะมาดูมาร่วมในพระราชพิธีครั้งนี้นะฮะของเมืองไทยเราก็มีคนให้ความสนใจก็มีถ่ายทอดถ่ายอะไรมาเหมือนกันนะฮะก็ดูไว้
ค่ะ ค่ะ ตอน ตอนนี้บอกว่าไปที่นั่นนี่นะคะก็มีแต่ของที่ระลึกที่เป็น
ครับ
เอ่อ เจ้าชายวิลเลียมแล้วก็เคทมิดเดิลตันนี่เต็มไปหมดเลยบรรยากาศก็เต็มไปด้วยการเฉลิมฉลองนะคะ
ครับ ครับ เออเห็นมีหนังเกี่ยวกับความรักของเขาด้วยนี่ออกมาของอเมริกา
เมื่อเมื่อวานนั่งดูอยู่
เหรอ
เอ่อ เมื่อวานนั่งดูเป็น เป็นช็อตๆเลยนะเป็นช่วงๆเรื่องของความรักราชวงศ์
ครับ ครับ ครับ
เรื่องของความ โอ้ย เยอะแยะ
เออ
อ่าน่าสนใจวันนี้จับตามองนี่ก่อน
<laughs>
สิบเจ็ดนาฬิกาเล็กน้อยนะคะแล้วก็ปิดท้ายเนี่ยเรามีมาฝากกันด้วยนะคะ
ครับ
ก็เป็นรายงานพิเศษนี่นะคะ พูดถึงวิหารเวสต์มินสเตอร์แอบบีซึ่งเป็นสถานที่เก่าแก่มีความสำคัญ
อืม
แล้วก็มีประวัติความเป็นมาอันยาวนาน ที่นี่นะคะถูกใช้เป็นสถานที่ประกอบพิธีเสกสมรสของสมาชิกราชวงศ์มาแล้วหลายครั้ง แล้วก็ในวันนี้นะคะที่นี่ที่จะถูกใช้เป็นสถานที่ประกอบพิธีเสกสมรสระหว่างเจ้าชายวิลเลียมกับนางสาวแคทเธอรีนมิดเดิลตันนะคะ เราจะมีสกู๊ปพิเศษที่พาไปดูกันว่าวิหารแห่งนี้เนี่ยมีประวัติความเป็นมายังไงนะคะไปติดตาม
ครับ ครับคือคนคือคนสนใจกันทั่วโลกแล้วเราก็สนใจเนี่ยเอาให้ได้ความรู้ให้ได้อะไรกลับไปด้วยเนาะ
ใช่ ค่ะอ่ะไปติดตามฟังแล้วชมกันเลยค่ะ
นะครับ ครับ
วิหารเวสต์มินสเตอร์แอบบีถูกสร้างขึ้นในสมัยกลางศตวรรษที่ สิบ เดิมทีสร้างขึ้นในฐานะโบสถ์คาทอลิกนิกายเบเนดิกทีน และเป็นอารามชนิดแอบบี แต่ปัจจุบันเป็นโบสถ์ในนิกายแองกลิกัน โดยอาคารโบสถ์ที่เห็นอยู่ในปัจจุบันสร้างขึ้นในปีพศหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด ตามพระบัญชาของพระเจ้าเฮนรี่ที่สาม และนับเป็นสิ่งก่อสร้างตามสถาปัตยกรรมโกธิกที่สำคัญแห่งหนึ่งของอังกฤษ วิหารเวสต์มินสเตอร์แอบบีเคยเป็นสถานที่ประกอบพิธีเสกสมรสของเจ้านายในราชวงศ์อังกฤษมาแล้วหลายครั้ง นับตั้งแต่พิธีเสกสมรสระหว่างเจ้าหญิงแพทริเซียแห่งคอนนอตกับอเล็กซานเดอร์แรมเซย์เมื่อปี สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง ซึ่งเป็นครั้งแรกในรอบ หกร้อยห้าสิบ ปี ที่วิหารแห่งนี้ถูกใช้เป็นสถานที่ประกอบพิธีสำคัญ หลังสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สอง วิหารเวสต์มินสเตอร์แอบบีก็ได้รับเลือกให้เป็นสถานที่ประกอบพิธีเสกสมรสอีกครั้งระหว่างสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สอง และเจ้าชายฟิลิป เมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ หลังจากนั้นเจ้าฟ้าหญิงมาร์กาเร็ตก็ทรงเสกสมรสกับนายแอนโทนีอาร์มสตรองโจนส์ ที่ต่อมาได้รับสถาปนาเป็นเอิร์ลแห่งสโนดอน ในเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยสาม และอีก สาม ปีต่อมาเจ้าหญิงอเล็กซานดรา ก็ใช้สถานที่แห่งนี้ประกอบพิธีเสกสมรสกับนายอังกัสโอกิวี ในเดือนเมษายน ปี สองพันห้าร้อยหก ในเดือนพฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยสิบหก เจ้าฟ้าหญิงแอนส่งเข้าพิธีเสกสมรสกับร้อยเอกมาร์คฟิลิป และต่อมาเจ้าฟ้าชายแอนดรู หรือดยุคออฟยอร์ก ก็ทรงเสกสมรสกับนางสาวซาร่าเฟอร์กูสัน ในเดือนกรกฎาคม ปี สองพันห้าร้ ร้อยยี่สิบเก้า ที่วิหารเวสต์มินสเตอร์แอบบีแห่งนี้ แม้ว่าเจ้าฟ้าชายชาลส์ทรงเข้าพิธีเสกสมรสกับเลดี้ไดอาน่าสเปนเซอร์เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ที่วิหารเซนต์ปอล แต่การประกอบพิธีศพของเจ้าหญิงไดอาน่าเมื่อเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ก็ได้กลับมาจัดขึ้นที่วิหารเวสต์มินสเตอร์แอบบีแห่งนี้ วิหารเวสต์มินสเตอร์แอบบียังเป็นสถานที่ประกอบพิธีบรมราชาภิเษกของกษัตริย์และพระราชินีของอังกฤษทุกพระองค์มาตั้งแต่ปีพศหนึ่งพันหกร้อยเก้า โดยใช้เป็นที่ประกอบพิธีบรมราชาภิเษกมาแล้วทั้งสิ้น สามสิบแปด ครั้ง นอกจากนี้ยังใช้เป็นที่ฝังพระบรมศพและพระศพของพระมหากษัตริย์และพระราชินีมาแล้ว สิบแปด พระองค์ รวมถึงสมาชิกราชวงศ์ บุคคลสำคัญระดับสูงและนักปราชญ์ นักประพันธ์และคีตกวีที่เลื่องชื่อ อาทิเซอร์ไอแซคนิวตัน ชาร์ลดาร์วิน และวินสตันเชอร์ชิล อดีตนายกรัฐมนตรีของอังกฤษในปีพศสองพันหนึ่งร้อยสาม สมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่หนึ่ง ได้ทรงเลื่อนสถานะวิหารเวสต์มินสเตอร์แอบบีเป็นอารามหลวง ที่อยู่ภายใต้พระราชอำนาจขององค์พระประมุข โดยไม่ได้รับเงินสนับสนุนจากทางราชสำนัก คริสตจักรแห่งอังกฤษ หรือรัฐบาลเหมือนปกติทั่วไปด้วย
ค่ะ และนี่ก็เป็นรายงานพิเศษนะคะเดี๋ยวในช่วงเย็นวันนี้นี่ก็คงจะได้เห็นภาพความงดงามของพระราชพิธีเสกสมรสกันอีกครั้งในวิหารเวสต์มินสเตอร์แอบบีแห่งนี้นะคะ
ครับ เออ ครับ อืม ครับ